ตัวอะไรครับลูก
สองสอง
วันนี้ศิลาจะมาแกะกล่องของเล่นใช่ไหม
ไหน
อืมไหนดูซิ
โยเยง
กล่องของเล่น
สอง
ช้าง มีกี่ตัวน่ะ
ไป
อืมรถไฟมันต่อแบบนี้ลูกอ่ะเอาแค่นี้ก็พอโค้งอืมช้างช้าง
เอ๊
อ่า
เย้ มันจะวิ่งใช่ไหมลูก
เอ๊
อ้าวเดี๋ยวใส่ถ่านมันก็จะวิ่งได้เลย
บิง
ไหน อุ้ย
ว้าว ใส่ถ่านมันก็จะวิ่งแล้วบนรางรถไฟอ้าวรางหลุดเลยเดี๋ยวใส่รางให้ดีก่อนมันตกรางลูกเอานะพอวางบนรางก่อนนะอย่าเพิ่งนะ อ้าวไปเอาผิด
โอ้ย
ตกรางรางไม่ตรงรางเฮ้ยชน
โอ้ยชน
เฮ้ยวิ่งบนรางได้ว้ายอายุก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเอาตัวเล็กไปด้วยตัวเล็ก
เอาเอาพ่วงพ่วง
เอาตัวเล็กไปด้วยเอาตัวเล็กติดไปด้วยสินี่
ไหน
แม่
เอาตัวเล็กติดไปด้วยเอาลูกเอาเอาตัวเล็กตามไปด้วยอ่ะเอาทีเดียวมันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเอาตัวเล็กใส่ไปด้วยเอาตัวเล็กใส่ไปด้วยเอาตัวเล็กใส่ตรงนี้ลูกให้ห่างนี้อ่ะตัวเล็กใส่ไปด้วยนะ เนี่ยเกี่ยวตรงนี้อ้าวเดี๋ยวพอเปิดนะ มันวิ่งเอามือออกนะอ้า
ไปแล้ว
วอ้าวอ้าวโอ้โอ้โอ้นั่งนั่งดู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 ดี
เอาเอาเอาหล่น
เอาเอาเอาหล่นรางแล้วเหรอเอาหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหล่นแล้วหล่นแล้วหยุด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 อ้าวมีตกรางด้วยเหรอ มีช้างตกรางด้วย ไม่ใช่ช้างตกมันนะช้างตกรางอ่าโอ้มันนี่ตัวนี้ล้อนี่มันตกอ้าวไปเปิดลูกเปิดอ้าวทีละเปิดไปทางโน้น กดไปทางโน้นลูกกดไปทางโน้นปุ่มมันไม่ได้กดเฉยๆเนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนอย่างนี้อ้าวว้าวโอ้โหนั่งดูนั่งดู
ไปแล้ว
โอ้ยช้างวิ่งไม่หยุดเลย ช้างวิ่งไม่หยุดเลยช้างวิ่งไม่หยุดเลยอ้าวไดโนเสาร์ต้องมีไก่ด้วยมันถึงจะขันได้ลูกเอานะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเปิดแล้วนะลูกพอลองเปิดซิเปิดตรงนี้สวิตช์อยู่ตรงนี้เอาโห
โอ้โห
ว้าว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 มันอยู่ข้างล่างลูกเดี๋ยวมันตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงไก่ขันโอ้ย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 อ่ะ
เอ้ย เอาลูกพ่อเอามาไว้ทางนี้ ศิลาตกใจ
โอ้ยโอ้ยถอยหน้าถอยหลังด้วยอ่ะไก่ขันโอ้โห
ศิลาตกใจเหรอลูก
เล่นชิงช้ากันไง
เอาไปทางนี้
อ่ะไปหาศิลามั่งมันถอยหน้าถอยหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้เต้น
เฮ้ยอ่าอ่าอ่าหาศิลาหน่อยหาศิลาดิโอ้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 หุยหุย
ด้านนู้นด้านนู้น
มันดึงถอยหน้าถอยหลังโอ้โหปกติอ่าโอ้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 มีหมุนได้ด้วยดวงไฟหมุนได้ด้วยนี่น่าจะถ้าซื้อจริงน่าจะสองสามร้อยนะ
โอ้ย
เพราะวัสดุมันเนี่ยไฟเลย
ติดมือเหรอเต้นด้วยเต้นด้วยศิลาเต้นด้วยค่ะ